อ้อเจ๊
แต่ละเอ้ยอ้อซะ
เอออ้อ
หนูเอ้ยหนูเอ้ยจอยเท่าไม่เท่ากำเอ้ย
ตอน แซ่บ
อ้อซะเส้นประกำจางไว้เฮ้ยฉลงมันจาง
นะบิกยูลแล้วก็อ้อฮะนะ บิกยูลแล้วจ้าไป
จางไว้เฮ้ยหนูเอ้ยเท่าไม่เท่ากันเลยหนู เชิญอ้อไว้
มาจ้าเบอร์นอซ้ำหัว
มันจะปลอลีเฮ้ยอ่อนเจ้าอีละ กำสุสมลงกำมัลบนางอ่อนจาที่เฮ้ย อ่อนไปอ้อละอ้อละอ้อละไกลเจ๊ไกลตั้งแล้วก็นึง
อ้อฮะเจ้ากระดามัดแล้วไงอ้อแล้วเจ้าอีแล้ว
ก็จะเรียกละ ไอ้กองตาทำไม กองจริง
เจ็บลิ้นนะ
เก่ง
เขาเจ็บลิ้นนะครับเขา
อ๋อ
ลิ้นเขาแข็งนะครับ มันบวม คุณตาก็เลย ปอกกล้วยให้กินนะครับ
จ้าจ้าเปลี่ยนหัวเอามาจ้าจ้าเปลี่ยนเอาซ้ำ
ต้องให้กินกล้วยครับ อันนี้เขานอนประมาณ30 นาทีมั้ง
อ้อนะจ้า
แล้วก็ตื่นมาอึครับพอตื่นมาอึก็เดินมาข้างหน้า คุณตาก็เลยว่าจะคงจะหิวกล้วยนะครับ ดมหาพ่อครับ ปอกให้กินอย่างนี้ครับ เขากินได้ก็ถือว่าดีครับ ดีกว่าเขาไม่กินนะครับ เพราะดีกว่าเขาไม่กินนะ มันถ้าไม่กินนี่รู้สึกว่า จะอันตรายกว่านะครับ ต้องทำทุกวิถีทางให้เขากินให้ได้ อะไรก็ตามขอให้เขา หยิบเข้าปากให้ได้ครับที่เป็นอาหาร คนป่วยนะครับคนป่วยที่กินอาหารได้กินอะไรได้เนี่ยมันก็ ทำให้ร่างกายมี ความแข็งแรงมากขึ้นนะครับภูมิต้านทาน ของเขาก็จะสูงขึ้นสู้กับ ไวรัส เฮอร์ปีได้นะครับ มันก็ทำให้ มีโอกาสนะครับ กลับมาเป็นปกติเนี่ยสูงกว่า ถึงเขาจะซึมถึงเขาจะ ไม่ค่อย 100% นะครับ อันนี้ โอ้ ขาสั่น อันนี้ทั้งฤทธิ์ยานะครับทั้ง โรคนะครับ ทั้งเพลีย ช้างก็สู้นะครับคนก็สู้ไปด้วยกัน อันนี้คุณตาเนี่ยนอนบ้างหรือยังครับ ถ้าคุณตา นอนบ้างหรือยัง
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับนอนแล้วก็ลุกขึ้นมาดูครับ
นอนเฝ้าดูอาการ
นอนแล้วก็ลุกขึ้นมาดู เดี๋ยวก็จะได้เวลานะครับอีกประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ เราใช้เวลาทั้งวันนะครับในการ ติดต่อประสานงานนะฮะแต่ก็ติดปัญหาในเรื่องของสถานการณ์นะครับ เคอร์ฟิว ติดกับในเรื่องของ
ของรถ
หลายๆอย่างนะครับ กลัวว่าเขาจะเพลียด้วยกลัว เขาจะ มันก็ต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ในใจเราก็คืออยากถ้ามีเครื่องบินเนี่ยบินไปได้เนี่ย
ศพอาจารย์
ผมจะพาบินไปเลย กินหญ้านะครับ กินหญ้า เขากินหญ้านะครับ ไม่กินกล้วยแล้ว
อืม
เขาเอาหญ้าบริเวณนี้ไปกินนะครับ
นี่ก็เจ็บ
ก็ เขียวๆแบบ
อ่อนหดในยุ่งมาหกข้าไปจ้าไปอ่อน อ่อนหดในยุ่ง ยาหมอนั่นแหละสองยา
ให้กินน้ำหวานนะ อันนี้คุณตาให้กินน้ำหวานนะครับ น้ำหวานผสมยานะครับ
น้องไก่เอ้ยดีแล้ว
คุณหมอบอกว่า
ทันที
ถ้าผสมแล้วเขากินก็ ผสมนะครับคุณตาก็เลยผสมน้ำเฮลูบอยนะครับหวานบัวบานชอบกินครับ
ดูสำเนียงแบบยากเนาะ
คือทำให้เขากินยาได้มากที่สุดครับ นี่ก็ ขนาดเดินต้องลากขาเลย
ยาคือกันบ่เนี่ย
เออ
บนสูงสูงแล้วสูง
แกะเพชรอีกเฮ้ย
อ๋อเก็บตัวนี้มัน
เทได้อีกบ่ใส่ให้หมดเลย
ใส่ยัง
ยาหมอ ยาหมอมันผสมไว้ให้
อ๋อ
เป็นยาฆ่าเชื้อ ที่หมอ
บังคับกินเรื่อยๆนะครับ
แต่ว่าแพ้หมอ
สูงบดสูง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 เออสูงสูงสูงเออสูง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 
สู้สู้
สูงสูง
สู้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 
สูงสูงสูง เออ
สู้
สูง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 
สู้สู้สู้
สูง
สู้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 
เออ
สู้สู้สู้ สู้
ทั้งกินทั้งหกนะครับ
สู้
เราก็รู้แหละว่าเขาคายทิ้ง แต่ว่าก็ต้องบังคับเหมือนเด็ก
สู้สู้ อ่ะขอแน่ครับท่านบนนอนเนี่ยอะไรกันไป นะขอคิดกันนะ อดีตเคยแล้วแต่ทอกสะกดเป็นอำเภอเลยมาหน้าแบบบอกไงก็
อันนี้ยังยาหรือเปล่า
ยาหมอนั่นแหละ เขาผสมไว้ให้ตอนเขามาตอน ตีหนึ่งอ่ะหมอ ทำไว้ให้
กินอยู่กินอยู่
ให้ตอน
อันนี้ก็เริ่มกินยาแล้ว เริ่มกินยาแล้ว
กินได้บ่ ยากินได้บ่บักลา
มันยังดียังกินยาอยู่ เฮ็ดให้เจ้าของมีแรงอยู่
อืม
แสดงว่า มาละมาแล้วละ
บ่ได้
คือแล้ว
ยา
คือแล้วคือแล้ว แต่ว่ากล้วยนี่เลิกกินแล้วนะครับ กล้วยเลิกกินแล้วไม่กินแล้ว เอ้า
เบียด
มันกินได้ตัวนี้
กินอะไร
ตอนแรกผมเห็นแลบลิ้นนะครับ นึกว่าจะกินไม่ได้แล้ว ดม ก็เดินก็เดินช้าขึ้นนะครับ พอผมมาอยู่ใกล้เขาก็ร้องนะ หางเนี่ยก็ไม่ค่อย จะ
จับเรียบเรื่อง
พัดไปมาแล้วครับ สงสัยยาแก้ปวดนะตดอีก ยาแก้ปวดเพิ่งออกฤทธิ์มั้ง ก็เลย
โอ้ลำ โอ้ลำ
มีกำลังมีพละกำลังขึ้นนะครับ
หน้าง่ายสะดวกอ่ะสุรินทร์
มันก็ต้อง รักษาตามอาการนะครับ เพราะว่าเขาเป็นช้างเขาพูดไม่ได้ เขาก็ ต้อง สู้นะครับ สู้ภายในของเขาด้วย คนก็ต้องสู้นะครับ ต้องอยู่กับเขาให้เขารู้สึกว่าปลอดภัย ขนขึ้นรถไปนี่ก็ต้อง ควานเสือนะครับ ขึ้นไปตลอด ความเป็นจริงนี่ไม่อยากขนไปไหนเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องเพื่อความสบายใจของเรา ต้องถึงมือหมอครับผม
คิดอยากกินยา
อืม ฮะ
คิดอยากกินยาแล้ว
ต้องใช้ยาแก้ปวดกำลังออกฤทธิ์
อืม
เขาก็พยายาม เอาตัวมาใกล้คนนะครับ เพื่อให้รู้สึกว่าปลอดภัย
ยังไม่หยอกมายังเขาสัมผัส
เอา ขามาไว้ข้างๆคนนะ
ชอบมาสัมผัสเจ้าของสิ
นี่เห็นไหม เริ่มเอามาแตะคุณตาแล้ว
มาหยอกมายังเลย
หยอกแล้ว นั่นๆๆมีการหยอกคุณตาด้วยนะครับ คือเขายังมีอารมณ์แบบว่า
เคยหยอก แต่ก่อนตานั่งอยู่ใต้ท้องเขาเขาก็มา เอาตัวเขามาครอบเรา หยอกสัมผัส จับดูเขาว่าตัวเขาเป็นยังไง การเขาเป็นยังไง การเย็น การเย็น ถ้าเขาไม่สบายมันจะเย็น เย็น การเย็น เย็น เย็น การจะเย็น นวดเส้นให้
ขาแข็งบ่บ่ลุง
บอแล้วก็นวดเขาชอบนวด
หยอกคนใช่คนหยอก
อืม
ชอบมวนสิชอบมาหยอกเขา ยกขา หยอก